สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีในวันนี้นะครับมาติดตามภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 งานซ่อมทางลูกรังกว้าง 5 เมตรระยะทาง 3,600 เมตรเพื่อประชาชนในพื้นที่ใช้สัญจรไปมาและขนส่งพืชผลทางเกษตรได้ในช่วงของทุกฤดูกาลซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 50% ณ บ้านหนองสแกหมู่ที่ 5 ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรระยะทาง 1,390 เมตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรลดฝุ่นละอองเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านใช้สัญจรและเคลื่อนย้ายพืชผลทางเกษตรได้ในช่วงของทุกฤดูกาลซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 62% ณ บ้านไร่นาเจริญหมู่ที่ 12 ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934ประจำวันนี้ครับติดตามข่าวสารผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ